หากคุณต้องการให้ใครเอาอกเอาใจเรา แบบไม่หยุดไม่หย่อน คุณต้องทำให้สมองรู้สึกว่ามีความ trusting นะครับ หรือว่าทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจกับกับเรา คนเราจะเริ่มมีอีโก้หรือการเอาชนะกับคนที่ตนรู้สึกว่าเป็นพิษเป็นภัย หรือคนที่ตนเองไม่ไว้ใจ มันจะมีสามประโยคในการสร้างความไว้ใจ ให้กับสมองอีกฝ่าย แบบเนียนๆครับ เช่น คุณรู้ไหมเนี่ย เวลาฉันอยู่กับคุณเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองได้ดีที่สุด สองครับนะ คุณทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้ง สามครับ คุณเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย ที่ทำให้ฉันรู้สึกจุดๆๆแบบนี้ ประโยคใดก็ตามแต่ที่บิ้วให้สมองอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขามีส่วนช่วย ในตัวเราบางอย่าง สมองของอีกฝ่ายจะเกิดการชอบเราโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ